สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดณวัฒน์โพสต์แล้วขอเคลียร์ข่าวลือทำผวาทั้งวงการเพราะก่อนหน้านี้พิธีกรชื่อดังอย่างณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิดพร้อมทั้งแจ้งไทม์ไลน์อย่างละเอียดยิบว่าตนเองนั้นไปไหนมาบ้างแต่ในขณะเดียวกันก็มีข่าวลือออกมาที่โยงณวัฒน์ว่ารู้ผลว่าเพื่อนติดโควิดแต่ไม่ยกเลิกอัดรายการสุดท้ายติดเชื้อผวาทั้งวงการซึ่งล่าสุดณวัฒน์ก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าผมอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่มีคนส่งข้อความข่าวนี้มาให้ถ้าหมายถึงผมผมขออนุญาตอธิบายครับทันทีที่น้องโกติแจ้งว่าเป็นในวันที่สามสิบประมาณเกือบเที่ยงผมมีรายการตอนบ่ายกวนกวนแซบที่ช่อง เอ็ม คอท เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีผมก็ยกเลิกทันทีก่อนออกอากาศเพียงแค่สองชั่วโมงและกักตัวทันทีและยังไปขอตรวจซ้ำอีกครั้งวันที่หนึ่งกรกฎาคมเพื่อความปลอดภัยถึงได้พบเชื้อแต่ผมได้มีการพูดคุยกับบางคนไปก่อนในวันนั้นช่วงรอให้โกะลุ้นผลการตรวจการเป็นโรคเป็นสิทธิส่วนบุคคลของคนไข้เราไม่มีสิทธิ์กระทำการใดๆต่อบุคคลนั้นก่อนที่ผลตรวจจะออกมาและยืนยันออกมาเป็นทางการจากคนไข้และตัวผมเองก็ตรวจโควิดทุกสัปดาห์ผลล่าสุดที่แนบให้ดูคือเขาตรวจวันที่ยี่สิบแปดผลออกวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนผมก็ไม่ได้ไปแต่หลังจากนั้นวันที่สามสิบมิถุนายนก็ทำงานแค่ครึ่งวันข่าวนี้จึงไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผมอาจจะเป็นเพราะผู้หวังดีประสงค์ร้ายหรืออาจจะหมายถึงคนอื่นหรืออาจจะเขียนไปตามคนพูดที่คิดเติมแต่งไปเองส่วนตัวผมขอยืนยันตามนี้โดยยึดหลักข้อเท็จจริงและหลักฐานในไทม์ไลน์ขอบพระคุณครับจึงเรียนมาเพื่อทราบขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ